สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรานะคะจะมานำเสนอวิชา IS ของคุณครูกชนนท์ ขวัญพุฒหรือว่าครูชินนะคะในหัวข้อของเครื่องฟอกอากาศ PM 2.5 ESP X Filter นะคะ
สมาชิก
สมาชิกนะคะมีดังนี้ค่ะ
หนึ่งผมนายกฤษคงจินามณีบุญกิจครับ
สองผมนายธัญนพ จุลเหิน90ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิจิรีคุ้มนุ้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนิสากรทองแก้วค่ะ
อนุชาพรหมพัฒน์น้องบางนะคะ
ปัญชยาวศิริค่ะ
ประเทศไทยในปัจจุบันนะคะกำลังเผชิญอยู่กับปัญหาฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กหรือว่าฝุ่น PM 2.5 นั่นเองนะคะซึ่งฝุ่น PM 2.5 นะคะคือฝุ่นที่มีขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอนนะคะหรือว่าไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะคะหรือเทียบแล้วนะคะจะเล็กกว่าร้อยละ 3ของเส้นผมคนเรานะคะฝุ่นเหล่านี้นะคะสามารถเกิดได้จากปัจจัยหลายๆอย่างอาทิการเกิดไฟป่าการเผาไหม้จากท่อไอเสียรถยนต์รวมถึงการก่อสร้างอาคารต่างๆหรือว่าสิ่งก่อสร้างต่างๆนะคะก็สามารถให้เกิดฝุ่นละออง PM 2.5 ได้ด้วยเช่นกันทางกลุ่มโครงงานของเรานะคะจึงมีความสนใจที่อยากจะประดิษฐ์และคิดค้นนวัตกรรมและเทคโนโลยีขึ้นมานะคะในการกำจัดฝุ่นละออง PM 2.5 ดังกล่าวโดยได้ประดิษฐ์และคิดค้นขึ้นมาเป็นเครื่องฟอกอากาศ PM 2.5 ESP X Filter
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อปฏิบัติกิจกรรมที่เกิดจากความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ของตนเอง 2. เพื่อรวมกลุ่มการปฏิบัติบริการสังคมและสาธารณะ 3. เพื่อหาแนวทางในการลดมลพิษทางอากาศค่ะ
เป้าหมายนะคะ 1. เชิงคุณภาพ เครื่องฟอกอากาศ PM 2.5 ESP X Filter สามารถที่จะฟอกอากาศและมลพิษทางอากาศได้ เช่น ลดฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 2. เชิงปริมาณนะคะ เครื่องฟอกอากาศ PM 2.5 ESP X Filter สามารถที่จะลดปริมาณค่าฝุ่น PM 2.5 ได้จากการทดลอง เช่น ในห้องขนาด 20 ลูกบาศก์เมตร ค่าฝุ่นตอนแรกมีประมาณ 600 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เมื่อปิดเครื่องเวลาผ่านไป 40 นาที ค่าฝุ่น PM 2.5 เหลือ 30 ไมโครกรัมลูกบาศก์เมตรค่ะ
สี่ครับระยะเวลาในการ ดำเนินการครับคือตั้งแต่วันที่1มิถุนาครับ1พฤษภาคม2566ครับ
สำหรับขั้นตอนในการดำเนินการนะคะจะสังเกตเห็นได้จากตารางดังกล่าวนะคะที่วันที่ 1 มิถุนายนนะคะของปีนี้นะคะจะมีการรวมกลุ่มสมาชิกรับผิดชอบโดยปัญชยานะคะใช้เวลาทั้งหมด 0.5 ชั่วโมงหรือว่าครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะวันที่ 9 มิถุนายนนะคะมีการพบครูที่ปรึกษาเพื่อทำการวางแผนการดำเนินกิจกรรม แล้วก็มีการกำหนดเป้าหมาย มีการกำหนดขอบเขตของการทำงานกันนะคะรับผิดชอบโดยกริดนะคะรับผิดชอบในเวลา 1 ชั่วโมง ถัดไปนะคะวันที่ 16 มิถุนายน มีการพบครูที่ปรึกษาเพื่อเขียนแผนการดำเนินการ และก็การเสนอโครงการนะคะรับผิดชอบโดยอนุชานะคะใช้เวลา 1 ชั่วโมง
ต่อไปครับจะเป็นการประชุมแบ่งหน้าที่รับผิดชอบโดยนางปัญญาครับ ต่อมา <laughs> เข้าวันที่ 18 ครับ จะทำการเสนอกิจกรรมเกี่ยวกับแนวคิดครับรับผิดชอบโดยนางอนุชา และกิจกรรมที่ 2 ก็คือการนำเสนอหลักการและวิธีการดำเนินงานครับ กิจกรรมที่ 3 ก็คือ ทำการออกแบบเครื่องฟอกอากาศรับผิดชอบโดยนายกิจครับ และกิจกรรมที่ 4 คือการหาวัสดุในการทำโมเดลเครื่องฟอกอากาศครับรับผิดชอบโดยนางสาวปัชญามิสิริ แล้วก็กิจกรรมที่ 5 ครับทำการสร้างเครื่องฟอกอากาศ รับผิดชอบโดยนางสาวพิศินีพุ่มนุ้ยและกิจกรรมที่ 6ทำการทดสอบเครื่องฟอกอากาศรับผิดชอบโดยนางพิศินีพุ่มนุ้ยครับ
ในวันที่ 15 กรกฎาคมนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีการสรุปผลการดำเนินงานนะคะรับผิดชอบโดยทัชนกใช้เวลา 2 ชั่วโมงนะคะถัดไปที่วันที่ 25 สิงหาคมนะคะมีการรวบรวมและก็ส่งหลักฐานการดำเนินกิจกรรมนะคะต่อครูที่ปรึกษาหรือว่าคุณครูกชนนท์ ขวัญพุฒนะคะโดยนางสาวพิศินีนะคะรับผิดชอบภายในเวลา 3 ชั่วโมง และก็จะเป็นวันที่ 15 กันยายนนะคะที่จะมีการจัดป้ายนิเทศจะทำสื่อเพื่อมีการเผยแพร่ผลงานนะคะในระดับโรงเรียนรับผิดชอบโดยกลุ่มของพวกเรานะคะทั้ง 6 คนใช้เวลาทั้งหมด 6 ชั่วโมงนะคะ
เคย
แล้วก็
ไปเผยแพร่ที่ไหนบ้างครับ
โครงงานของพวกเรานะคะที่พวกเราได้ทำกันเครื่องฟอกอากาศ PM 2.5 ESP X Filter นะคะได้มีการนำไปเผยแพร่ในสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่แบบออนไลน์หรือว่า onsite นะคะถ้าเป็นในออนไลน์เราก็จะมีการเผยแพร่ผ่านทางการทำคลิปวิดีโอลง YouTube แล้วก็มีการทำคลิปวิดีโอเป็นคลิปสั้นต่างๆนะคะและหากเป็น onsite นะคะเราก็มีการนำโครงงานของเราหรือว่าเครื่องฟอกอากาศ PM 2.5 ESP X Filter นะคะไปเข้าร่วมการแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ในโอกาสต่างๆที่ผ่านมาหลากหลายโอกาสนะคะ
ต่อมานะครับ 6 งบประมาณนะครับ ระบุรายละเอียดค่าใช้จ่ายนะครับ 1. ตะแกรงทองแดง ราคา 3,000 บาท 2. แผ่นกรองหยาบราคา 20 บาท 3. พัดลมระบายความร้อนตัวเล็ก 3 ตัว 100 บาท 4. แผ่นสแตนเลส 170 บาท 5. พัดลมระบายอากาศตัวใหญ่ 250 บาท 6. กล่องพลาสติก 1,000 บาท และ 7. ระบบไฟฟ้าทั้งหมด 2,000 บาท รวมทั้งหมดนะครับ 6,540 บาทครับ
7นะคะ สถานที่ดำเนินการโรงเรียนพุนพินพิทยาคม ชุมชนท่าข้ามค่ะ 8 ผู้รับผิดชอบ 1 นายทัชนกยืนหนังเหิน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 เลขที่ 3 ค่ะ 2 นายอนุชาพงษ์ทัศน์ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 นะคะ เลขที่ 4 ค่ะ 3 นายกิตพงษ์จินดามณี ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 เลขที่ 10 เลขที่ 9 ค่ะ 4 นะคะ นางสาวนิสากรทองแก้ว ชั้นมัธยมศึกษา ปีที่6/2 นะคะ เลขที่ 14 ค่ะ 5 นางสาวกัญชยามีสิริ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 เลขที่ 15 ค่ะ
และสุดท้าย
และสุดท้ายนะคะ 6 นางสาวพิศินีพุ่มนุ้ย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2 เลขที่ 16 ค่ะ 9 นะคะ ครูที่ปรึกษาค่ะ 1 ครูกชนนท์ขวัญพุทธ 2 ออกขวัญพุทธ 2 นายธดายกอินค่ะ
10 ผลที่ได้รับ 1. มีทักษะในการทำงานร่วมกันเป็นหมู่คณะ 2. มีจิตสำนึกรับผิดชอบต่อตนเอง หมู่คณะ และชุมชน 3. มีความรู้เพิ่มขึ้นจากการศึกษา การทำโครงงาน 4. สามารถนำเครื่องฟอกอากาศ PM 2.5 ESP X Filter มาลดมลพิษในอากาศได้ เช่น กำจัดฝุ่น PM 2.5 ค่ะ
อะไร
11นะครับ
อ๋อตัว
ไปแล้ว
11
11นะครับ ปัญหาและแนวทางการแก้ไขนะครับ สมาชิกในกลุ่มนะครับ มีเวลาว่างไม่ตรงกันนะครับ ในการหาวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ วางแผนการทำโครงงานล่วงหน้า เพื่อนัดเวลาให้ตรงกัน ความคิดเห็นในบางส่วนนะครับไม่ตรงกัน แนวคิดการแก้ไขเสียงส่วนใหญ่ของสมาชิกในกลุ่มนะครับ เพื่อตัดสินใจและหา ทางออกที่ดีที่สุดนะครับ
ต่อไปจะเป็นหลักการดำเนินต่อไปจะเป็นหลักฐานการดำเนินงานครับ ไหนตัวจริงลูก
หลักฐานการดำเนินงานนะครับ 1. การแบ่งหน้าที่รับผิดชอบ 2. นายชัยชนกจุนเหิน ชั้นม.6/2 และที่ 3 นะครับ มีหน้าที่เสนอที่มาและความสำคัญของแนวคิด สร้างเครื่องฟอกอากาศ PM 2.5 ESPX Filter นะครับจัดป้ายนิเทศนะครับ 2 นะครับ นายอนุชาพรหมทัศน์นะครับ หน้าที่ก็คือพบครูที่ปรึกษาเพื่อเขียนโครงการ และเสนอโครงการนะครับนำเสนอหลักการและวิธีการดำเนินการสร้างเครื่องฟอกอากาศ PM 2.5 ESPX Filter นะครับ สรุปผลการทดลองและจัดป้ายนิเทศนะครับ 3 นายกิตพงษ์จินดามณีนะครับ หน้าที่พบครูที่ปรึกษาเพื่อวางแผนการดำเนินกิจกรรม ออกแบบเครื่องฟอก อากาศสร้างเครื่องฟอกอากาศ PM 2.5 ESPX Filter นะครับ สรุปผลและจัดป้ายนิเทศครับ
ข้อสี่
4นะคะนางสาววิสาธรทองแก้วนะคะชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2เลขที่14นะคะเป็นคนที่จะคอยจัดหาวัสดุแล้วก็สร้างโมเดลของเครื่องฟอกอากาศนะคะมีการทำการจดบันทึกผลการทดลองแล้วก็จัดป้ายนิเทศนะคะ5นะคะนางสาวปัญชยามีสิริชั้นม.6/2นะคะเลขที่15นะคะจะมีการรวมกลุ่มสมาชิกแบ่งหน้าที่ในกลุ่มกันแล้วก็มีการจดบันทึกการทดสอบตัวเครื่องนะคะ6นะคะสุดท้ายนางสาวพิษณีภูมินุ้ยนะคะชั้นม.6/2เลขที่16นะคะมีหน้าที่ในการจัดหาวัสดุเพื่อสร้างโมเดลเครื่องฟอกอากาศนะคะทำการจดบันทึกตัวเครื่องแล้วก็รวบรวมหลักฐานทำกิจกรรมต่อครูที่ปรึกษาหรือว่าคุณครูกชนนท์ ขวัญพุฒนะคะ
และวันนี้กลุ่มของเราทั้ง6คนขอขอบคุณและ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ